คือ คุณแพรก็แปลมาเรียบร้อย เดี๋ยวต้อมก็ค่อยๆพูดไปนะทุกคน ก็ค่อยๆพูดไป กำลังจะบอกในสิ่งที่ทุกคนคิดไปต่างๆนานานะฮะ ทุกอย่างมันมีบริบทของมันนะฮะ เอาอย่างนี้เริ่มต้นดีกว่า พี่หนุ่มกรรชัยถามใช่ไหมครับว่าแน็กรู้สึกยังไงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้อมอาจจะไม่ได้ถอดมาจากเป๊ะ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 ทุกอย่างจากคำพูดนะ ไม่ได้ถอดมาเป๊ะ แต่ว่าต้อมจะสรุปเข้าที่เรารับฟังและให้เข้าใจง่ายที่สุดนะฮะ ให้เข้าใจง่ายที่สุด อย่างที่พี่หนุ่มถามว่าชาลีรู้สึกยังไง นั่นก็คือชาลีรู้ว่าเขารู้สึกว่าเขาจริงจังจริงใจ และคิดว่าผู้หญิงคนนี้คือแฟนแล้วล่ะ แล้วเขาขอแล้วเขาบอกตลอดว่ารักเขาแล้วก็ขอเป็นแฟนกันตลอด we start now ตลอดนะฮะ คือเขาบอกตลอดแล้วก็ผู้หญิงคนนี้คือแฟนแล้วล่ะ แล้วก็ถามกามินกลับถูกไหมฮะ ในเมื่อได้คำตอบจากชาลีแล้วใช่ไหมพี่หนุ่ม ในเมื่อได้คำตอบจากชาลีแล้ว ก็ถึงเวลาที่กามินจะต้องตอบบ้าง แล้วเขาก็ถามกามิน กามินรู้สึกยังไง กับผู้ชายคนนี้กับชาลี กามินก็ตอบแบบที่ทุกครั้งที่ให้การสัมภาษณ์จำได้ไหมฮะทุกคนนะฮะฟังต้อมก็อย่าลืมเคาะจอเข้าใจเพลินๆไปด้วยนะ แล้วก็ใช้ความคิดวิเคราะห์แยกแยะตาม เห็นต่างไม่เป็นไร คนเราถ้าเกิดเห็นต่างยิ่งดีนะครับ แต่เราจะไม่แตกแยกไง เราแตกต่างได้แต่เราจะไม่แตกแยก แต่บนความแตกต่างนั้น เดี๋ยวต้อมจะมาอธิบายในส่วนของต้อม ที่กำลังจะบอกว่าเห็นทุกคนที่เป็นดราม่าลงไปโพสต์คลิปแล้วก็เขียนต่างๆ นานากำลังจะบอกว่าทุกคนดูจบหรือยัง ดูจบหรือยังนะฮะกำลังจะบอกว่าพอถามชาลีปุ๊บ รู้สึกยังไงชาลีก็ตอบแบบเต็มปากเต็มคำและเป็นคำสัมภาษณ์แบบเนี้ยทุกๆ ครั้งด้วย เป็นคำสัมภาษณ์แบบนี้ไม่ว่าจะไปรายการไหนอีเวนต์ไหนทีวีไหนอะไรก็ตามแต่ ชาลีจะตอบอยู่เสมอๆว่า ชาลีจะตอบอยู่อย่างเดียวคือเขามีผู้หญิงคนนี้คนเดียว คุยคนนี้คนเดียว และความรู้สึกเนี่ยมีรู้สึกดีกับผู้หญิงคนนี้คนเดียว เท่านั้นณเวลานี้นะฮะเขาไม่ได้มีใครเลย เขาไม่ได้มีคนนู้นคนนี้เจ้าจงเจ้าชุงไม่ว่าชาลีใครติดตามชาลีมาตั้งแต่แรกเริ่มนะต้อมจะบอกให้คือที่ตามชาลีมาตั้งแต่แรกเริ่มนะถ้าชาลีมีความรัก เขาไม่มีทางที่จะเก็บหรือกักไว้หรอกเขาจะแสดงกับผู้หญิงคนนั้นแบบชัดเจน รักก็บอกว่ารักชอบก็บอกว่าชอบทำเพื่อเขาก็บอกทำเพื่อเขา อนาคตคือผู้หญิงคนนี้ที่ต้องวางแผนไว้ เขาก็สามารถบอกแบบนั้นได้ นี่คือตัวของชาลีนะ นี่คือตัวของชาลีนะฮะถูกไหมฮะ แต่พอคำถามปุ๊บอ่ะทุกคนฟังนะคำถามมันก็เริ่มมันก็จะเริ่มละไอสิ่งที่ทุกคนจับไปเป็นประเด็นคือคำถามต่อไปนี้ หลังจากที่ชาลีตอบปุ๊บแล้วกามินล่ะรู้สึกแบบไหน กามินล่ะรู้สึกแบบไหน กามินนะฮะพอพูดปุ๊บและล่ามก็แปลนะครับ ก็เป็นสิ่งที่นะฮะกามินตอบมาแทบทุกรายการ กามินตอบมาแทบทุกอีเวนต์ ทุกอีเวนต์เลยนะครับว่าคือเขาก็รู้สึกดีกับพี่แน็กแหละ แต่บางทีนะรู้สึกว่าในสิ่งที่พี่แน็กบอกอาจจะดูแบบดูเล่นๆติดเล่นเกินไปนู่นนี่นั่นเขาก็เลยรู้สึกว่าบางสิ่งที่พี่แน็กบอกอาจจะบอกรักบอกความนู่นนี่นั่นความห่วงใยอาจจะดูแบบเฮ้ยเขาจะเชื่อได้หรือเปล่า เขาจะเชื่อได้ไหมเขาจะเอ้ยพี่แน็กนี่จริงจังจริงใจหรือเปล่าในสิ่งนั้นสิ่งนี้ คือที่เขาตอบนะฮะคือต้องพูดคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็คือ เขาตอบแบบนั้นเพื่ออะไรถูกไหมฮะคือไม่ผิดเลยที่เขาตอบแบบนั้นนะฮะมันเป็นการหยั่งเชิงหรือเป็นการตอบแบบ ไม่ได้แบบตอบแบบขอไปที แต่ตอบแบบ ควรจะต้องตอบให้เป็นแบบนั้น ถูกไหมฮะและล่ามก็แปลดีและล่ามก็แปลดีกับเวลาที่มันจำกัดมากๆนะฮะกับเวลาที่จำกัดมากๆแล้วก็ตอบแบบนั้นเพราะอะไรฮะทุกก็ตอบแบบนั้น เพราะว่าบางทีบางอย่าง ความรักมันต้องใช้เวลา และต้องพูดไม่รู้กี่ครั้งนะฮะ และไม่แม้จะเป็น host อื่นหรือใครอื่น แม้กระทั่งตัวชาลีกับกามินเองเขาก็ตอบแบบนั้นนะฮะคือบางอย่างความรักมันต้องใช้เวลา ใช้เวลาในการเรียนรู้เวลาในการศึกษาวัฒนธรรม ศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวของชาลี นะฮะบางทีบางครั้งชาลีคือใคร ชาลีคือดารา ชาลีคือนักแสดง ชาลีคือซูเปอร์สตาร์อันดับต้นๆของไทยณเวลานี้ เรียกว่าโด่งดังกันมาเยอะนะฮะแล้วกามินน่ะเป็นใคร กามินนะฮะคือสิ่งที่ทุกคนมองรู้อยู่แล้ว ว่าและเขาเคยบอกด้วยซ้ำว่าบางทีเขาเป็นแค่ตัวเล็กๆคนหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับชาลีคือนักแสดงตอนที่อยู่เกาหลีเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่านักแสดงไทยทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอถ้าเป็นเกาหลีทำไม่ได้ ที่จะมามีความรักกับ FC โดนแอนตี้แฟนแน่นอน ถูกไหมฮะ ดูแอนตี้แฟนแน่นอน แต่สิ่งที่เขาบอกนั้นเป็นคำตอบที่สละสลวย และเป็นคำตอบที่มีเหตุผลรองรับในลักษณะการออกรายการทีวี การออกรายการทีวีถ้าไปออกรายการทีวีของพี่หนุ่มอ่ะยิ่งต้องระวังคำพูด ยิ่งต้องระวังคำพูดถ้าใครออกรายการพี่หนุ่มนะ ถ้าคุณไม่เตรียมตัวนะ ตุย ถ้าคุณไม่เตรียมตัวตุยเลยเพราะพี่หนุ่มจะต้อนให้จนมุมเลยนะฮะแต่สิ่งที่กามินเขาตอบเนี่ยเป็นคำตอบที่ดี เป็นคำตอบที่ผมว่าโอเค นะฮะเขารู้จักกันแค่1เดือนเท่านั้นเองนะรู้จักกันแค่1เดือนเท่านั้นเอง และสิ่งที่เขาตอบเนี่ยมันเป็นคำตอบที่เหมาะสำหรับผู้หญิงที่ตอบ ผู้หญิงที่กำลังมีแสง ผู้หญิงที่กำลังโด่งดังอยู่ณเวลานี้ และผู้หญิงที่กำลังจะคิดคบหากับดารา อันดับต้นของประเทศไทย และดาว TikToker ของอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ณเวลานี้สำหรับชาลีนะฮะเชื่อไหมล่ะนะฮะถ้าขายของอะคือร้านแตกเอางี้ดีกว่า เขาเป็นคำตอบที่เขาควรจะตอบแบบนั้น ถูกไหม เห็นต่างไม่เป็นไรเห็นต่างไม่เป็นไรแต่ต้องกำลังจะอธิบายแล้วก็ปรับเปลี่ยน mindset เห็นต่างไม่เป็นไรนะฮะ เรากำลังจะบอกว่าถ้าเขาไปตอบอุ้ยฉันรักเขาฉันรักเขาคนนี้แหละฉันต้องจริงจังกับเขาคนนี้แหละฉันจะตกต้องเป็นแบบคนนี้แหละคือผัวของฉันคนนี้แหละคือสามีอนาคตของฉัน จะให้เขาตอบแบบนั้นเหรอ ต้องถามหน่อย ถูกไหมฮะ ฉันก็ตอบแบบนั้นว่าคนนี้เหรอที่ฉันจะคบแล้วคนนี้คือว่าที่สามีว่าที่ผัวของฉันในอนาคต ถูกไหมฮะ คือเขาตอบแบบนั้นคือดีที่สุดสำหรับคนหนึ่งที่อยู่ในวงการบันเทิงนะฮะสำหรับคนหนึ่งที่อยู่ในวงการบันเทิงเขาตอบดีดีมากๆด้วย บางทีบางครั้งเขามองจากเหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขาจะมั่นใจผู้ชายคนหนึ่งเขาต้องใช้เวลา เขาต้องใช้เวลาในการตัดสินใจเรียนรู้กันเพียงแค่อะไรเพียงแค่1 เดือน นะฮะและเขาเป็นดาราดังด้วยและชากามินก็ยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งและดาราดังๆและอยู่ต่างแดนด้วยเรามาคบหาเรียนรู้ซึ่งกันและกันในเวลาเนี้ย ถามตัวเองนะฮะถามตัวเอง หันมองแล้วถามตัวเองนะฮะ ถ้าเป็นตัวเองหรือเป็นคุณเนี่ยไปต่างแดนแล้วไปคบกับดาราคนหนึ่ง นะฮะไปคบกับดาราคนหนึ่ง ที่โด่งดังมาก เอะอะคุณจะตกปากรับคำปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปเกาะไปจับเขาทันทีเลยหรือเปล่า ถ้าเกิดไปเกาะไปจับผมถามหน่อยเถอะถ้าเกิดเป็นตัวของชาลีเป็นตัวผู้ชายเองอ่ะ เป็นตัวชาลีเป็นตัวผู้ชายเองอ่ะถ้าเป็นผู้หญิงที่แบบรุกเข้าหาแบบนั้นน่ะคือคนที่มาเป็นแม่ของลูกคนที่จะมาเป็นแม่ของลูกเป็นภรรยาของลูกอ่ะ ถูกไหมฮะ เขาก็ต้องไว้เชิงหยั่งเชิงกันนิดนึง ถูกไหมฮะเขาก็ต้องไว้เชิงหยั่งเชิงนิดนึงสื่อสารบางทีบางครั้งเรายังไม่รู้ตื้นลึกหนาบางซึ่งกันและกันเลย ถูกไหม ถูกไหมฮะ เห็นต่างไม่เป็นไรนะเห็นต่างไม่เป็นไรแต่ต้องกำลังจะเข้าไม่เข้าใจจริงๆสำหรับคนที่ไปดราม่า ไม่เข้าใจมากสำหรับคนที่ไปดราม่า ถ้าเป็นตัวคุณเองอะถ้าเกิดเป็นดาราดังคุณจับเลยใช่ไหมแล้วจับเลยปุ๊บเขาจะ อยู่กับคุณนานหรือเปล่าสำหรับคนที่จะมองว่าเป็นแม่ของลูกเป็นภรรยาที่ดีในอนาคต เขาก็ต้องวางตัวเขาก็ต้องดูพินิจพิเคราะห์ให้ดีสิถูกไหมฮะเกิดผู้ชายคนนี้ดาราคนนี้เกิดแบบ one night stand น่ะ เขาอยากให้เกิดแบบนั้นไหม และในวัยที่31แล้วเนี่ยย่าง32เขาก็ต้องการความมั่นคงต้องการศึกษาให้มันดีศึกษาให้ถ่องแท้เนี่ยว่านิสัยชาลีเป็นยังไงแม้กระทั่งตัวนี้เรายังรู้อยู่เลยว่าบางทีเขายังไม่เข้าใจเลยว่าชาลีพูดจริงพูดเล่นถูกไหมฮะนั่นหมายถึงว่าเขาอยู่ระหว่างการศึกษากันไง ถูกไหม แม้แต่ตัวกามินเองบางทีชาลีก็ต้องยอมรับว่าบางทีเขาติดนิสัยขี้เล่นบางทีผู้หญิงที่เข้ามาเขาบางทีเขาอาจจะสับสนหรืออะไรก็ได้นะฮะต้องไม่ได้บอกว่าจะ protect ชาลีซะทีเดียวแต่สไตล์ชาลีที่ต้องติดตามมาเขาเป็นแบบนั้นไง นะฮะบางทีผู้หญิงนะครับศึกษาเพียงเดือนเดียวเขาก็ต้องใช้เวลาต่อให้ชาลีของเราเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าชาลีรักใครรักจริงและนิสัยขี้เล่นในสิ่งที่เขาพูดเล่นน่ะมันคือเรื่องจริงแต่ผู้หญิงที่ต่างแดนมามาคบกับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นดาราเขาก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันในหนักแน่นอีกอย่างหนึ่งเวลามันแค่1 เดือนถ้าเกิดเขาจะรอให้ครบ100 วันมันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยชาลีรอมาตั้ง31 32 ปียังรอได้ถูกไหมฮะแล้วเราเป็นใครถึงรอไม่ได้ ถูกไหมทุกอย่างมันก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันสิ ค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่าเพิ่งไปรวบรัดตัดตอนเขาทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าเขาจะรักกันเขาจะดีกันเขาจะศึกษาซึ่งกันและกันให้เขาศึกษากันไปชาลีก็ตอบอยู่แล้วว่าทุกอย่างเขาเพิ่งจะคบกันหรือเรียนรู้ซึ่งกันให้เขาเรียนรู้กันแบบนี้การ เร่งรัดตัดตอนกันไปเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลดีต่อทั้งชาลีกับกามินเลยถ้าตอนนี้เรารีบคบกันน่ะ คบกันวันนี้พรุ่งนี้เลิกกันเพราะทะเลาะกันไม่เข้าใจในบางเรื่อง ฮะ ถูกไหมฮะอย่างเช่นเขาเพิ่งคบกันวันนี้อยู่ดีชาลีตดขึ้นมากามินตดขึ้นมาแล้วอยู่ดีบางคนรับไม่ได้ล่ะแล้วพรุ่งนี้เลิกกัน คุณโอเคไหม อ่าฮะ ถูกไหมฮะนั่นหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันอีกเยอะ เรารู้อยู่แล้วว่าเคมีของเขาคู่กันมากเคมีของเขาเนี่ยมันส่งประสานต่อกันมากๆก็คงไม่มีใครที่เอาชาลีอยู่ได้เท่าเขาหรอกถูกต้องเรามองแบบนั้นแต่เราจะไปรวบรัดตัดตอนให้ได้ดั่งใจคุณได้ยังไงถูกไหมฮะ เราต้องค่อยเป็นค่อยไปสิครับ ถูกไหมเราต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วให้เขาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน1 เดือนมันยังไม่มากพอสำหรับคนที่วางแผนในเรื่องของอนาคตและคุณแพรก็แปลออกมาแล้วว่าคุณแพรก็แปลมาแล้วว่าคุณแพรเนี่ยย้ำนะว่าอย่าไปเทียบกับล่ามซึ่งเขามีเวลาแปลที่มันจำกัดบนรายการสดแต่คุณแพรเขาแปลมาแต่เขามีเวลาที่จะพูดถึงนิสัยใจคอของผู้หญิงสไตล์ผู้หญิงหรือผู้ชายของคนเกาหลีให้เราได้เรียนรู้ไปด้วย ถูกไหม ไม่เป็นไรใครที่ไม่ชอบนะฮะเห็นต่างไม่เป็นไร นะครับสำหรับใครที่โพสต์มาฟังต้อมไม่เป็นไรนะถ้าแต่ต้อมมันมีความเห็นแย้งและต้อมกำลังจะบอกทุกคนว่าเราค่อยเป็นค่อยไปและที่สัมภาษณ์เขามันดีที่สุดแล้วคุณแปลว่าอะไรรู้ป่ะฮะคุณแพรบอกว่าผู้หญิงน่ะในวัยขนาดนี้อย่างที่ชาลีกามินก็บอกน่ะ ถูกไหมกามินในวัยขนาดนี้เขาอยากจะมั่นใจอยากจะได้ความมั่นคง อยากจะได้ความมั่นใจมั่นคงเพราะอะไรรู้ไหมฮะเขาผ่านพ้นอะไรมาเยอะมากถ้าคุณเพิ่งมาติดตามไม่เป็นไรไม่ต้องฟังต้อมก็ได้แต่คนที่ติดตามมานานเขาจะรู้เลย นะฮะเขาจะรู้อยู่แล้ว ว่าอะไรคือชาลีอะไรคือเหตุและผล ไม่ใช่ว่าเพิ่งตามแล้วเป็นเพิ่งจะมาตามกามิน แล้วคุณอยากให้ชาลี อยากให้กามินเป็นแล้วอย่างนั้นหรือเป็นติดตามชาลี ถ้ารักชาลีจริง เราก็ต้องเข้าใจชาลี และก็ต้องเข้าใจในบริบทของผู้หญิงด้วยสิครับ บางทีคนที่เม้นเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำไป ถูกไหมฮะ บางทีคนที่เม้นเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำไปว่า อย่างงู้นอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดเป็นคุณไปยืนนั่งอยู่ในรายการนั้นน่ะ แล้วคุณจะตอบเขาว่ายังไง โอ้ยชาลีคือผู้ชายในฝัน คือสามีฉันในอนาคต คือพ่อของลูก อันนี้คือคำตอบที่ทุกคนต้องการใช่ไหม แต่พอเขาตอบไม่ได้ดั่งใจ ทุกคนก็ว่าเขาด่าเขา มันถูกต้องแล้วเหรอฮะ เพียงแค่ว่าคุณไม่ได้ดั่งใจคุณเท่านั้น ถูกไหมฮะ ต้อมไม่ได้พูดแบบจริงจังแล้วให้คนต้องวิ่งเข้ามาหาต้อมนะ แล้วให้ engagement มันดึงหรืออะไรเปล่า สไตล์ต้อมเป็นแบบนี้ และต้อมไม่ชอบคุยเรื่องดราม่าด้วยแต่บางเรื่อง คุณไปเขียนแบบนั้นแล้วคุณดูจบหรือยัง ถูกไหม คุณยังไม่ดูจบเลย มันมีตบท้ายด้วยสิ่งดีๆด้วย เพียงแค่เขาพูดคำนั้นเป็นคำสละสลวยที่มัน protect ใน image ของผู้หญิงคนหนึ่งที่มาจากเกาหลีมาจากต่างแดนน่ะ ถูกไหมฮะ เขามาจากต่างแดน ใช่เขาตกปากรับคำกับผู้ชายต่างแดน ซึ่งเป็นดาราซูเปอร์สตาร์ เฮ้ยคุณต้องให้เวลาเขาบ้าง ถูกไหม คุณต้องให้เวลาเขาบ้าง แล้วเขาชาลีก็ให้เกียรติผู้หญิงคนนี้มาก ต่อให้เขารักจะเป็นจะตายอย่างที่บอกกับพี่หนุ่ม และเราก็ได้ยินทั้งหมดแล้วว่า ผมเนี่ยคิดว่าเขาเป็นแฟนนะฮะอยู่แล้ว แต่ชาลีก็เข้าใจกามินว่าทุกอย่างมันต้องมีเวลา มีเหตุและผลรองรับหมด การเร่งรัดเร่งรีบ มันไม่ได้เป็นผลดีต่อชาลี ชาลีก็ยังบอกเลย ถูกไหมฮะ